ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นของช่วงที่สองของวันนี้ครับกับประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนเมษายนครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้านเว็บไซต์บวกสิบบอลไทยครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้ออกมาอัปเดตข่าวเลยครับว่าทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี สนใจครับที่จะดึงตัวของทางด้านพีรดล ฉ่ำรัศมีครับหรือเจ้านิวมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเพื่อที่จะเข้ามาเสริมแดนกลางในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้แหละครับโดยทางฝั่งของทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี นั้นครับได้ติดต่อไปยังเจ้านิวครับหรือทางด้านพีรดล ฉ่ำรัศมีครับให้ย้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้ามาร่วมทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และสำหรับทางด้านพีรดลนั้นครับก็ได้ตกเป็นตัวสำรองของบุรีรัมย์เป็นส่วนใหญ่ครับหลังทีมครับมักที่จะใช้บริการของทางด้านโกอุ้มธีราทรบุญมาทันและทางด้านโกรันโคสิตในแดนกลางเลยครับและล่าสุดครับมีรายงานจากท่าเรือเลยครับว่าสนใจครับที่จะดึงตัวเขาเข้ามาร่วมทีมครับเพื่อที่จะแทนที่ของทางด้านศิวกรจากครูประสาทครับที่เตรียมย้ายไปอยู่กับราชบุรี เอฟ ซี เลยครับและในขณะเดียวกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับในคลิปรดน้ำดำหัวของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับอย่างทางด้านคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรครับก็ได้แซวเจ้านิวเลยครับว่าจะอยู่ที่นี่หรือจะไปอยู่กับมาดามเนี่ยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับมีการเปิดเผยรายชื่อ สิบสาม แข้งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่จ่อที่จะหมดสัญญากับปราสาทสายฟ้าครับหลังจบฤดูกาลนี้หากไม่ได้รับการต่อสัญญาออกไปเลยครับโดยล่าสุดเลยครับเพจของทางด้านคิดไซโค้งครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้ออกมาเปิดเผยรายชื่อของ สิบสาม นักเตะของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่เตรียมที่จะสิ้นสุดสัญญากับทีมหลังวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับหรือหลังจบฤดูกาลนี้ครับโดยเป็นการอ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ไทยฟอร์มิแกตสื่อชื่อดังระดับโลกในการเก็บข้อมูลและสถิติของนักเตะเลยครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับสัญญาของ สิบสาม นักเตะครับในกรณีที่ยังไม่ได้รับการต่อสัญญาใหม่ครับก็จะหมดลงในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ครับก็จะประกอบไปด้วยคนที่หนึ่งครับก็คือธนาศิวรักษ์เทศสูงเนินครับผู้รักษาประตูวัย สามสิบแปด ปีคนที่สองครับนพพลละครพลครับผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสอง ปีเลบินสุรกาครับกองหลังวัย สามสิบเอ็ด ปีพัสสะเหมวิบูลย์ครับกองหลังวัย สามสิบสอง ปีชิติพัฒน์แทนกลางครับกองหลังวัย สามสิบสอง ปีสัสลักษ์ไหประโคนครับกองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีและดุบดินทร์วีรวัฒน์โนดมครับหรือเจ้าต้นครับกองหลังวัย ยี่สิบแปด ปี รัตนากรใหม่คามีครับเจ้าเกมครับกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีไอรฟานดอรอครับกองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีรสนาดูบุญญาครับกองหน้าวัย สามสิบสอง ปีจุนธานบุริกิครับกองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีฮาริสบูกิตครับกองหน้าวัย สามสิบ ปี และอาทิตย์บุตรจินดาครับกองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีเลยครับและโดยในส่วนโปรแกรมต่อไปครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็จะลงเล่นในศึกช้าง เอฟ เอ ครับ สองพันยี่สิบสอง ครับรอบรองชนะเลิศที่จะพบกับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับในวันพุธที่ สิบเก้า เมษายนครับคิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงณสนามของทางด้านดราก้อนโซดาพาร์คสเตเดียมจังหวัดของราชบุรีแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านบิ๊กบอสของสโมสรยะโฮร์ดารุมทักษิณกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดออกมาเปิดเผยอนาคตของทางด้านซาฟาวีครับหลังปล่อยยืมไปอยู่กับราชบุรี เอฟซีเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านตวนกูครับเจ้าของสโมสรยะโฮร์ดารุมทักษิณครับทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกครับได้ออกมาพูดถึงอนาคตของทางด้านซาฟาวีราชิดครับในลูกดีกรีทีมชาติมาเลเซียที่ถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับราชบุรี เอฟซี ครับในช่วงเลกที่สองของฤดูกาลนี้แหละครับโดยในลูกวัย ยี่สิบหก ปีนั้นครับได้โอกาสลงเล่นให้กับทัพราชันมังกรครับในศึกฟุตบอลลีโวทลีกไปได้สิบเอ็ดนัดด้วยกันเป็นตัวจริงเจ็ดนัดครับตัวสำรองสี่นัดและยิงไปถึงหนึ่งประตูด้วยกันเลยครับในขณะที่ล่าสุดครับทางด้านตวนกูครับเจ้าของทีมยะโฮครับได้ออกมาพูดถึงซาฟาวีเลยครับว่าตัวของทางด้านซาฟาวีครับได้ติดต่อกับผมว่าไม่ค่อยสบายใจที่นั่นครับผมอยากที่จะรอดูสถานการณ์ไปก่อนครับว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเขาต้องการมีเกมลงเล่นมากกว่านี้ครับแต่ตอนนี้ครับยังไม่มีคำตอบจากเขาครับว่าจะกลับมาที่ยะโฮหรือไม่ผมรู้ดีเลยครับว่าเขาไม่สบายใจกับที่นั่นตอนนี้ครับก็มีแต่ข่าวลือเลยครับว่าเขาจะกลับมายะโฮแต่เราครับยังไม่ยืนยันอะไรในตอนนี้เลยครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเราไปปิดท้ายกันที่รายชื่อ ยี่สิบเก้า ช้างศึกพลังหนุ่มกันหน่อยครับเตรียมที่จะยกพลบุกกัมพูชาครับถึงเวลาของซีเกมแล้วเลยครับอย่างไรก็ตามครับตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้วางแผนที่จะเตรียมทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยครับอยู่ ยี่สิบสาม ปีครับเพื่อที่จะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมซีเกมครับครั้งที่ สามสิบสอง ณ ประเทศกัมพูชาครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนครับจนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับได้มีการประกาศรายชื่อนักกีฬาฟุตบอลชายทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม คนครับจำนวน ยี่สิบเก้า คนเพื่อที่จะเรียกเข้าตัวเก็บฝึกซ้อมครับก่อนที่จะลุยศึกซีเกมที่ประเทศกัมพูชาเลยครับโดยรายชื่อนักเตะช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปีนั้นครับตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลครับได้ประกาศรายชื่อออกมาทั้ง ยี่สิบเก้า คนครับมีดังนี้เลยครับคนที่หนึ่งครับก็คือทางด้านอิรฟานดอเราะจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนายณภัทรครับสร้อยมาลัยครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนายโจนาธานเข็มดีครับจากราชบุรี เอฟซีธีรศักดิ์เผยพิมายครับจากสโมสรการท่าเรือ เอฟซีศิววัฒน์อิงแก้วครับจากสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดทรงชัยทองฉ่ำครับฉัตรมงคลเลืองคณโรจน์ชนรงค์พรหมศรีแก้วครับจากชลบุรี เอฟซีปุรเชษฐ์ทอสนิทครับจากเมืองทองยูไนเต็ดอนันต์ยอดสังวานครับจากลำพูนวอริเออร์เสกสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ครับจากสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดริออนเจมส์ครับจากทางด้านหนองบัวพิชญ เอฟซีอภิสิทธิ์แสนศรีคำมวลครับจากสโมสรหนองบัวพิชญ เอฟซีกิษณะนนทรัตน์ครับจากสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดธีรวุฒิสลวนสวัสดิ์ครับจากเกษตรศาสตร์ เอฟซี อันดับที่สิบหกครับก็คือธนสิทธาบุญเล่าครับจากสโมสรคัตตอมยูไนเต็ดบุคคลีแรมดีครับเจมส์โอเว่นครับทางด้านกิติชัยใจดีจากสโมสรคัตตอมยูไนเต็ดโสภวิทย์ลักญาติครับจากสโมสรไพรยูไนเต็ดพงศกรกรีศาสตร์ครับจากสโมสรสมุทรปราการซิตี้ยศกรบุรพาครับจากสโมสรสมุทรปราการซิตี้พันธมิตรประพันธ์ครับจากสโมสรสมุทรปราการซิตี้เนติธรแก้วเจริญครับจากสโมสรสุพรรณบุรี เอฟซีและทางด้านธีรพัฒน์เปลือกนาครับจากสโมสรอยุธยายูไนเต็ดครับพระดลพัฒนาผลครับจากสโมสรตราด เอฟซีจักรพงษ์แสนมหุงครับจากสโมสรอุทัยธานี เอฟซีจิตรพลคีรีรมครับจากสโมสรเอาบ่วงและปิดท้ายครับก็คือทางด้านชัยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชครับจากสโมสร เอส ซี ไป เอส ซี เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ